สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โอก็มาพูดคุยเมาท์มอยนิดหน่อยเนาะ นิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ เก้า ค่ะ วันศุกร์ที่เก้า เมื่อวานเราไปทำงานใช่ไหม แล้ว เมื่อวันพุธโอได้รับอีเมลมาว่า โอได้ Termin น่ะหรือว่าเวลานัดที่จะไปรับวัคซีน โควิด สองพันสิบเก้า ก็คือ ขับรถไปไม่ไกลค่ะ อยู่ไม่ไกลจากที่บ้านบ้านที่โออยู่ ก็ขับรถไปประมาณ สิบห้า นาที <coughs> ก็ถึงที่คลินิกที่โอจะไปรับนะ <coughs> แล้วโอก็แบบว่ามีความรู้สึกกังวลนิดหน่อยอ่ะ คือมันมันก็ อีกใจหนึ่งก็ดีใจที่ได้รับวัคซีนและเป็นวัคซีนเข็มแรกนะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเข็มที่สองจะ เมื่อไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้ไปรับวัคซีนเข็มแรก วันแรกเข็มแรก แล้วโอก็คิดว่าโอเป็นคนแรกของ ครอบครัวและวงตระกูลเลยอะ <laughs> จริงๆอะคือโออะ คิดว่าเออย่าต้นบุญอะคงอาจจะได้รับวัคซีนก่อนโอ แต่อย่างที่โอเคยพูดไปอะย่าต้นบุญเขาอยู่ในกลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่สอง โอไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่หนึ่ง คือโอต้องไปตัดผมที่บ้านพักคนชราทุกๆอาทิตย์ และทุกๆอาทิตย์โอต้องตรวจโควิดที่แบบว่าแบบเร่งด่วนอะค่ะ สิบห้า นาทีที่มันแหย่เข้าไปในรูจมูกแหย่ไปถึงนี่แล้วเจ็บมาก แล้วทุกอาทิตย์โอก็ต้องแหย่อย่างนั้นทุกอาทิตย์เลย แล้ววันเนี้ยเออพุวันเนี้ยค่ะโอได้โอได้นัดไปรับวัคซีน เวลา ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบสองนาที โอก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงต้องไปดึกขนาดนั้น แต่ว่า เอ่อพี่สาวบอกว่าให้เอาย่าไปด้วย คือถ้าย่าเขาเขาพูดกันว่าถ้าสมมติว่า มีวัคซีนที่ยัง เหลืออยู่แล้ว อาจจะได้รับวัคซีนพร้อมกับโอไม่แน่อะไรเงี้ย คือแบบ แฟนโอก็จะไปด้วยแล้วโอก็จะไปด้วย ยังไม่รู้ว่าต้นบุญจะไปด้วยไหมต้นบุญอาจจะอยู่กับป้า ก็มันอาจจะเป็นโอ แล้วก็ย่าแล้วก็พี่สาวค่ะ ก็เนี่ยที่โอจะมาเล่าให้ฟัง คือมันก็มีความรู้สึกดีใจมันก็ดีใจที่จะได้รับวัคซีนแล้ว แล้วมันก็มีความรู้สึกกังวลกังวลนิดหน่อย กังวลนิดๆอะมันก็ แต่ว่าโอได้รับวัคซีนอัน อันนี้เป็นของ บริษัทของเยอรมันนะโอก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรอะโตเชอร์อะไรสักอย่างเนี้ยแหละค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังนะคะว่า รับวัคซีนแล้วอาการมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยตอนนี้มันก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแล้วอะโอก็มีความรู้สึกว่าโออยากจะ หลับพักผ่อนสักงีบหนึ่งคือแบบว่าให้ร่างกายมันสดชื่นนะนะ คือถ้าถ้าเขาตรวจเจอว่าเรา แบบไม่สบายหรือเป็นอะไรเงี้ย เราก็จะไม่ได้รับวัคซีนอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะโอก็มาพูดคุยเมาท์มอยประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าอาการมันเป็นยังไงกับวัคซีนเข็มแรกของโอโควิด สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ